สวัสดีสวัสดี อยู่กับโดราพง ในตอนที่ชื่อว่า กูมาเล่นสกายวอร์จะเป็นไงฝากไลค์แล้วไปดูกันเลย โอเค นี่ครับผมก็สวัสดีทุกคนครับผม ก็วันนี้เรามาเป็นดูราพงครับผม ในมินิเกมที่ชื่อว่าสกายวอร์ครับเป็น challenge โดราพง ยังรักเสียงสูงทำไมนะครับ โอเค ไปดูกันเลยว่าจะเล่นเก่งหรือเล่นกากนะครับ ไปด้วยนะ โอเคนะ ก็อยู่กับโดเรมอนครับ ตอนนี้มันก็เปลี่ยนแปลงไปมากแล้วกับสกายวอลที่โดเรมอนไม่ได้เล่นมานาน มันก็จะโชว์แบบให้โดเรมอนดูด้วย เป็นไงเจ๋งไหม นี่มันจะให้ดูแบบ และนี่เราจะมีชุดเกราะให้ใส่ด้วย มันเป็นตอนเริ่มต้นอ่ะโดเรมอนรู้สึกว่าการอัปเดตในครั้งนี้ของเซิร์ฟนี้ มันดีมากเลย แต่ว่าโดเรมอนไม่ชอบแบบนี้อ่ะ ถ้ามัน bug อีกโดเรมอนจะ ไม่เล่นแบบนี้อีกแล้ว แต่มันไม่ bug แล้วโดเรมอน ละเฮ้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  โอเค จะดัดเสียงหานะนักหนาในก้าวเฮ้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  เราไม่ใช่ก้าวแล้วเราจะต้องเป็นโดเรมอนนะ โอเค ตาม challenge ตาม challenge โอเคโดเรมอนต้องเปลี่ยนกางเกงสักหน่อย กางเกงนั้นมันดูกางเกงราคากากไปหน่อย โดเรมอนต้องเปลี่ยนเป็นกางเกงราคาแพงแล้วล่ะ โดเรมอนต้องมีของวิเศษประจำกายใช่ไหม ของวิเศษประจำกายของโดเรมอนคือดีโด ใช่ที่ไหนเราไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว เดี๋ยวช่องบินเดี๋ยวช่องบิน เดี๋ยว สุพรรณบุรีใช่ไหม แค่ปะ เราไม่มีดาบแต่เราก็สามารถซ่าได้ด้วยที่ขุด เฮ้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  เฮ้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  โอเค เราจะต้องมาเอานี้ก่อนจึ๊บ อู้ได้ของแล้วได้ดาบแล้ว บล็อกมาด้วย อุ้ยบล็อกตามุตามิ แล้วก็เอานี่มาด้วยของวิเศษประจำกาย โอเค ของวิเศษประจำกายต่อบล็อกดีโด ทุกอย่างของโดเรมอนจะเป็นดีโดนะครับ โอเค challenge นี้ ดีโดต้องท้าโดเรมอนต้องท้าต่อด้วยไม่ใช่ดีโด ดีโดเป็นของวิเศษประจำกาย กลางแล้ว โอ้ my god ดีโด อุปกรณ์ดีโดของโดเรมอนเจ๋งไหมล่ะครับ สามารถทำให้โดเรมอนมาอยู่ตรงกลางได้ด้วย นี่ก็คือประตูไปไหนก็ดีโด ของทุกอย่างของโดเรมอนบอกแล้วว่าต้องเป็นดีโด โอ้ มือดีโด โอ้ดีโดดีโด โอ้เจอบล็อกดีโดด้วย ทำให้ต่อไปไหนก็ได้ โอ้ดิดีโด ว้าว โอเคโดเรมอนต่อไปเลย โอเคแป๊บนึงนะ โอเคกลับมาต่อกันเลย เมื่อกี้ขอโทษด้วยนะที่ไม่ได้อัดตอนเก็บของ เพราะมีคนมาห้องน่ะอี โอเค โดมอนไม่ได้เล่นนาน เพิ่งเล่นนี่หว่า โดนี่คือครั้งแรกที่โด มอนได้เล่น โดมอนเขาเล่นไม่ค่อยเก่งนะครับอ๋อเจอคนอ่ะเฮ้ยทำไงเนี่ยเฮ้ยขวานดีโด ตัวมานะเก็บไปดูกันเลยอู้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 มันดาบเลยค่ะ โดมอนไม่ได้อะโดมอนสู้ไม่ได้ โดมอนกากเกินไปอ่ะ เฮ้กลับมาอีกครั้งหนึ่ง เมื่อกี้โดเรมอนใช้ของวิเศษดีโดไม่ได้ โอ้ขวานดีโดนี่ต้องแพ้ดาบดีโดของมันน่ะ ดาบดีโดของมันนี่มันโหดจริงๆเลยโดมอนสู้ไม่ได้จริงๆต้องขอโทษทุกคนด้วย ดีโด แต่ไม่เป็นไรเรามีชุดเกราะดีโดกับที่ขุด โอ้ ดีใจจังเรามีได้ขวานดีโดขวานเหล็กดีโดด้วยอ่ะโอ้ โดมอนต้องว่าต้องชนะแน่นอนเลยอ่ะ โอ้ โด มอนต้องชนะ โอเค โอ้เอามาทำมะเขือดองผักยาวเลยเนี่ย โดมอนไม่ค่อยสบายอ่ะ <coughs> โอ้ได้หมวกด้วย โอเค โอเคโดเรมอนมีอาวุธประจำกาย เยอะแล้วโอ้ทำไมเขา โดมอนต้องไปฝึกต่อบล็อกแล้วล่ะ แหมแต่หายต้องเล่นก่อน โจ โจ โจโจโจไปเลยไปเลย โกโกโดมอน โดมอนจะไม่ลอยโดเรมอนขอเก็บของก่อนดีกว่า โอเคแล้วก็ออกมา ก็ดูสถานการณ์นิดหน่อย แล้วโดเรมอนก็ได้รองเท้ามาแล้ว โอเค ปะปะ เราไปสู้กันเลย รอบเมื่อกี้ มีแค่ขวานเหล็กดีโดมาดูกันใครจะชนะโอ้มันดาบเพชรดีโดอ่ะเฮ้ยดาบเพชรดีโดอ่ะดาบเพชรดีโด อะไรเหรอ เย้ เติมพ่องชนะแล้วโอ้ตบมือให้โดมพ่องหน่อยนะ แล้วมาดิโดมอนดีใจมากที่ชนะโอ้โหเพิ่งฝึกเล่นนะเนี่ยก็ชนะแล้วรอบแรกรอบแรกที่โดมอนชนะอู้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 โดมอนสู้ดาบเพชรได้ตอนที่มันทีเผลอต่างหากล่ะ แต่ก็ขอบคุณนะทุกคนที่เชียร์เป็นกำลังใจนะ โอเคเดี๋ยวเราไปดูคนที่ ขอเปลี่ยนเสียงก่อนได้ปะ